เมื่อเป็นมันน้ำหยดเนี่ยเนื่องจากว่า ขบวนการทางดินมันจะสมบูรณ์ อินทรีย์วัตถุก็สมบูรณ์ไม่ว่าจะทางดินทางใบแล้วอีกหน่อยขึ้นทางใบก็ทางคุณพัชรีเจ้าของสวนเนี่ยเขาก็จะทำการฉีดทางใบในส่วนตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ส่วนในทางดินอาจารย์ก็วางแผนให้แล้วว่าแต่ละเดือนให้เติมประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้เราจะเอากระบวนการของพอดอ ที่อาจารย์หมักด้วยน้ำหมักพอดอตั้งแต่พอดอ1ถึงพอดอ15เมื่อมันมาอยู่ในกระบวนการของมันปีนี้เอามันสำปะหลังก่อนเนาะเป็นมันสำปะหลังน้ำหยด เมื่อมันมาอยู่ในแปลงมันสำปะหลังแล้วกระบวนการตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตไป 2 ถึง 3 เท่าตัว ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ก็บ่าวยุทธพาจ้วดเนาะ ก็จะมา ปกติผมก็บอกแต่ปลูกมันด้วยระบบธรรมชาติเนาะวันนี้พอดีมันเป็นเดือนตุลาก็เลยมาแปลงของเกษตรกร ก็เลยให้อาจารย์เข้ามาดูวิธีการทำงานแล้วก็ช่วยเช็คให้หน่อยว่า มันที่ปลูกเดือนวันนี้วันที่26 ธันวา เพราะว่ามันแปลงนี้เขาจะปลูกอยู่ประมาณ7 เดือนครับก็เป็นมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเขาก็ต้องเก็บผลผลิต แต่7 เดือนเนี่ย เขาขอผลผลิตต่อเง่าอันนี้อาจารย์พูดเป็นเง่าเนาะ ว่าให้ได้เง่าละ15 กิโลจะถึงไหม แต่แปลงนี้เนื่องจากว่าเป็นการทำตามรูปแบบทุกขั้นตอนเลย สารปรับปรุงดินพอไถเสร็จปุ๊บก็ให้หว่านสารปรับปรุงดินไป1 ตันต่อไร่ เสร็จแล้วก็ทำการปรับสภาพดินด้วยยิปซัมและฮิวมัส เราจะเห็นว่าเราดูต่ำๆลงมาหน่อยที่ เห็นไหม ค่อยลงมา ตรงมืออาจารย์ชี้เนี่ย เห็นไหมพอ สารปรับปรุงดินเขาได้รับความชื้น ประมาณให้น้ำอีกประมาณสัก 3-4 วันดินที่เขาให้น้ำเนี่ยจะเป็นสีเขียวแล้วจะเริ่มเป็นสีเขียววันแรกที่ให้เนี่ยก็เริ่มแสดงอาการแล้วปฏิกิริยาปรับค่า pH เริ่มจะเข้าสถานที่แล้ว ลุกขึ้น มันแปลงนี้เป็นมันท่อนแรกทั้งหมด พันธุ์เกษตรศาสตร์ อันนี้พันธุ์เกษตรศาสตร์72ประมาณตัวนี้แหละเกษตรศาสตร์72ครับเป็นพันธุ์ท่อนแรกทั้งหมด ตามที่อาจารย์เข้ามาส่งเสริมเรื่องการปรับปรุงดิน แต่เนื่องจากว่าเจ้าของเขาต้องการ ปลูกแค่7 เดือนเพราะหลังจากเดือนที่7แล้วเขาต้องใช้พื้นที่ ก็เลยจะต้องเข้ากระบวนการพิเศษนิดนึงครับ อันนี้ประมาณสัก7วัน7วันมันก็จะงอกแล้วเพราะว่า เนื่องจากว่าดินที่นี่เป็นดินทราย ดินทรายที่นี่ก็สภาพของดินทรายมันก็จะออกไปทางดินกรด ตอนนี้ก็เราใช้ยิปซัมกับฮิวมัสปรับสภาพดินให้แล้วแล้วก็ในอินทรีย์วัตถุของอาจารย์ก็มี ตัวสารปรับปรุงดินไปอยู่ส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็สารปรับปรุงดินก็คือปุ๋ยอินทรีย์ หมักแร่สารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยพอดอของอาจารย์นี่ก็ พื้นที่มัน2 ไร่ อาจารย์ก็ให้ใส่ไป2 ตันครับก็ตกไร่ละตันพอดีเลยครับก็กระจายพื้นที่แล้วก็ปั่นโรตารี่แล้วก็ยกร่อง ระยะการปลูกที่อาจารย์ให้ปลูกเนื่องจากว่ามันเป็นมันระยะสั้นอาจารย์ให้ปลูก70ระหว่าง ร่องโน้นมาร่องนี้ก็คือเมตร 30ก็ตกอยู่ 3,600 ต้นประมาณนี้ก็ตกไร่อยู่ประมาณ 1,800 ค่าเฉลี่ย 1,800 ต้นเนี่ยเนาะ แต่ถามว่ามันเง่าละ10 โล7 เดือนนี่ยังไงก็ถึงครับอาจารย์การันตีให้เลยว่าถึงแน่นอน ส่วนว่าจะเลยไปเท่าไหร่เนี่ยเท่าตรงนั้นค่อยว่ากันแต่เจ้าของสวนเนี่ยเขาต้องการคือเง่าละ15 กิโลเนื่องจากเขาคัดมันท่อนแรกได้หมดเลยอันนี้ก็เขาจะเร่งเต็มที่เลยตั้งแต่ พอปลูกเสร็จปุ๊บก็จะเร่งในการบำรุงดินบำรุงต้นบำรุงใบตามขั้นตอนที่อาจารย์ให้คำแนะนำ คือพอครบเดือนที่1ปุ๊บก็ ให้เจ้าของแปลงครับก็คือคุณพัชรีนี่เนาะเจ้าของแปลงก็ให้ทำการมีการปรับสภาพก็คือปรับ เรื่องเคมีเข้ามาเสริมก็คือจะให้เอาปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์หมักให้เกิน21วันแล้วก็จะให้หยอดตามต้นได้เลย ครับก็คือจะให้ใส่ปุ๋ยทุกเดือนแต่ใส่แต่น้อย เพียงแต่ว่าเพื่อต้องการให้เร่งโครงสร้างให้ได้เต็มเขาเรียกว่าไงเต็มตามวันเวลาที่เรากำหนดครับอันนี้ส่วนการให้น้ำเนื่องจากดินทรายมันไม่ค่อยเปลืองน้ำหรอกครับดินทรายก็อาจจะให้วันเว้นวันได้เพราะว่าให้แต่ละทีความชื้นในดินยังมีความชื้นสูง พอปลูกเสร็จปุ๊บก็ให้น้ำก็พรุ่งนี้ถึงไม่ให้ก็ยังมีความชื้นแต่ก็จะให้ประมาณวันละชั่วโมงเพราะว่ามัน2 ไร่มันเปิดแค่ประมาณ30 นาทีมันก็กระจายทั่วแผ่นดินแล้วโดยปกติ โครงสร้างตัวนี้ที่เป็นมันท่อนแรก ที่เป็นต้นพันธุ์เอามาปลูกท่อนแรกเนี่ยเนาะ ก็จะ คัดเอาแบบแทบจะว่าได้เกือบ 100% ฉะนั้น ผมคำนวณจากดินที่มาเช็คค่า pH ให้ แล้วก็เรื่องอินทรีย์วัตถุที่ใส่ไปทางดินให้ ประมาณ1 เดือน อาจารย์ก็จะมาเช็คเรื่อง pH ให้ทางคุณพัชรีอีกรอบหนึ่ง ว่าสิ่งที่อาจารย์เช็คแล้วก็มีการปรับให้เนี่ยจะอยู่ในโครงสร้างยังคงที่ไหม ครับอันนี้ คือเนื่องจากว่า ปกติอาจารย์ก็จะเน้นแต่มันระบบธรรมชาติเนาะตอนนี้เป็นมันน้ำหยด เมื่อเป็นมันน้ำหยดเนี่ยเนื่องจากว่า ขบวนการทางดินมันจะสมบูรณ์ อินทรีย์วัตถุก็สมบูรณ์ไม่ว่าจะทางดินทางใบแล้วอีกหน่อยขึ้นทางใบก็ทางคุณพัชรีเจ้าของสวนเนี่ยเขาก็จะทำการฉีดทางใบในส่วนตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ส่วนในทางดินอาจารย์ก็วางแผนให้แล้วว่าแต่ละเดือนให้เติมประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่า มันแปลงนี้ เป็นแปลงที่ทาง สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมาท่านผอ.วินยูเนาะท่าน ก็ได้นั่งคุยกับอาจารย์นี่แหละว่าให้หาแปลงทดลองในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ท่านผอ.อัธวุฒิก็ท่านเป็นผอ.เขตก็ได้ปรึกษากันว่า เราจะเอากระบวนการของพอดอ ที่อาจารย์หมัก ปุ๋ยอินทรีย์หมักแร่ ที่ทำเป็นสารปรับปรุงดินนี่ด้วยน้ำหมักพอดอตั้งแต่พอดอ1ถึงพอดอ15เมื่อมันมาอยู่ในกระบวนการของมันปีนี้เอามันสำปะหลังก่อนเนาะเป็นนางมันสำปะหลังน้ำหยด เมื่อมันมาอยู่ในแปลงมันสำปะหลังแล้วเนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตไป 2-3 เท่าตัว ดังที่เคยแจ้งไว้ไหม คือในจังหวัดนครราชสีมาก็มีการทำแปลงทดลองไปแปลงหนึ่งก็คือที่ศูนย์อนุรักษ์ดินและน้ำที่จังหวัดนครราชสีมาก็คือที่อำเภอปากช่อง ตัวนั้นก็คือมัน6เดือนมัน6เดือนอาจารย์ก็ทำให้ได้อยู่ประมาณเง่าละ20ถึง25โล ตัวนี้มันจะขยับเป็น7เดือนพอขยับเป็น7เดือนแล้วตรงนั้นมันเป็นดินเหนียวอันนี้มันเป็นดินทราย ผมคิดว่า น่าจะเกินของศูนย์อนุรักษ์ดินและน้ำพอได้คุยกับท่านผอ.พัฒนาที่ดินของจังหวัดแล้วก็ท่านผอ.เขตว่าเดี๋ยวแปลงนี้พอมันผ่านไปกระบวนการสัก 2-3 เดือน ก็จะมีการ อัปเดตไว้อยู่เรื่อยๆ พอครบประมาณ 5-6 เดือนเราก็จะมาดูว่าโครงสร้างหัวเป็นยังไง พอครบเข้าเดือนที่6จะเข้าเดือนที่7ก็จะอาจจะนำเรียนเชิญท่านแต่ละท่านว่าวันนั้นเราก็จะมาพิสูจน์ด้วยกัน ว่ากระบวนการที่เราเอาสารปรับปรุงดินหมักแร่ปุ๋ยอินทรีย์สารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยพอดอ พอดอเนี่ยเป็นของกรมพัฒนาที่ดินนะอันนี้ต้องแจ้งเกษตรกรทุกท่านก่อน เนื่องจากอาจารย์ทำพอดอเองไม่ได้อาจารย์ต้องนำพอดอของกรมพัฒนาที่ดินตั้งแต่พอดอ1ถึงพอดอ15มาเข้ากระบวนการในการหมักปุ๋ย อาจารย์ขอแยกเป็น2ส่วนนะ ส่วนที่1คือ ทำน้ำหมักเพื่อจะทำการฉีดไปในกองปุ๋ย น้ำหมักเราก็จะทำน้ำหมักพอดอ1พอดอ2พอดอ3พอดอ4พอดอ5พอจนถึงพอดอ15อาจารย์จะใช้คำว่าประยุกต์อาจารย์ไม่ได้ทำว่าพอดอ1ต้องไปหมักของแห้งอาจารย์ไม่ได้ทำอย่างนั้นไอ้ที่หมักของแห้งก็คือหมักอินทรีย์วัตถุอาจารย์ก็ใช้พอดอ1ที่ใส่น้ำเข้าไปฉีดเหมือนกันแต่พอดอ1อาจารย์ก็มาหมักเปียกอีกคือจริงๆแล้วทางกรมพัฒนาที่ดินก็อาจจะให้เป็นว่าเป็นหมักแห้งแต่อาจารย์เอามาประยุกต์ก็คือเอามาหมักของแต่ไม่ต้องใช้น้ำ โดยให้พอดอ1เป็นการย่อยสลายอยู่ในถัง จนมันเกิดน้ำขึ้นมาโดยอัตโนมัติพอด2พอด3จนถึงพอด15ก็เหมือนกันอาจารย์จะเป็นการหมักแห้งก่อนก็คือหมักแบบไม่ต้องใช้น้ำการหมักก็ไม่ได้มีอะไรหมักตามที่กรมพัฒนาที่ดินเขาสอนเลยครับก็คือหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราหมักน้ำหมักหน่อกล้วยเราก็มีต้นกล้วยมาสับใส่ถังแต่ว่าในถังน่ะอาจารย์พยายามให้ใส่หินไว้ เนื่องจากอาจารย์เคยพูดเสมอว่าหินเนี่ยมันมีแร่ธาตุอยู่4ชนิด ก็คือฟอสฟอรัส โพแทสเซียมไม่ใช่โพแทสเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมและก็กำมะถัน ถ้าอยากให้ดีเราก็ควรจะใช้ฮิวมัส บวกกับยิปซัม เป็นแร่ยิปซัมที่อยู่แถวนครสวรรค์น่ะ หรือว่าตัวฮิวมัสที่มีขายอยู่ที่ลำปางที่แม่เมาะเอา2อันนี้มาประกบเอาไว้ก้นถัง เนื่องจากน้ำหมักมันเป็นกรด แต่ฮิวมัสมันเป็นด่างฮิวมัสนี่ก็เป็นกรดแต่พอมันเป็นน้ำปุ๊บมันกลายเป็นด่างมันจะทำให้ balance ก็คือ pH มันจะได้ครับอันนี้อาจารย์ก็เคยจะย้ำเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เรื่อยๆพอเราหมักไปแล้วปุ๊บเราก็เอาน้ำหมักนั้นไว้ไปฉีดในกองปุ๋ยในกองปุ๋ยอาจารย์ก็จะมีอินทรีย์วัตถุเป็นตัวตั้งก็คือมูลไก่ไข่ครับมูลไก่ไข่แล้วก็มีซิลิก้าแล้วก็มีกลุ่มโพแทสเซียม เสร็จแล้วก็ มีกลุ่มคาร์บอน คาร์บอนก็คือในกลุ่มของกากน้ำตาลก็ดีครับพวกนี้ เราก็เอาส่วนนี้มาเป็นตัวตั้งในการเป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีแร่อาจารย์ก็จะใช้ยิปซัมกับฮิวมัสเป็นตัวองค์ประกอบในการเข้าผสมเพื่อทำการหมักในกองปุ๋ยครับอันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ก็นำเอาจุลินทรีย์พอด1พอด15ถ้าตามแผนในการทำงานอันนี้ยังไม่รวมสารปรับปรุงดินยังไม่รวมอย่างอื่นเนาะถ้าตามแผนที่ทำน้ำหยดถ้า คุณพัชรีทำถึงเง่าละ10ถึง15โลได้ก็ตกอยู่ประมาณ30 ตันผมกำหนดได้เลยว่าโอกาสถึงจะ30 ตันไหม ผมให้เลยว่าผมกล้าฟันธง ว่าใกล้เคียง จะเกินหรือจะขาดไม่มาก เพราะว่า1คัดท่อนพันธุ์ได้ 100% จากนั้นเรื่องเมื่อคัดท่อนพันธุ์ได้ 100% ก็คืออินทรีย์วัตถุพร้อม ตัวเคมีพร้อมพอดอพร้อม โอกาสที่จะผิดพลาดตรงนั้นแทบจะน้อยแล้ว pH ตอนนี้ตั้งแต่มีการใส่สารปรับปรุงดินpH ตรงนี้อยู่ประมาณ 6.4 6.5 ก็ถือว่าโอเคกับพืชตอบสนองได้คงที่จริงๆแล้วก็ตอนที่ปรับก็เพราะว่าให้ปรับพื้นที่ไว้น่าจะประมาณเดือนกว่า พอหลังจากปั่นโรตารี่เข้ากันแล้วก็เช็ค pH ให้ pH อยู่ประมาณ 6.4 6.5 ก็ถือว่าโอเคแล้วข้างล่างไม่น่ามีปัญหาถึงจะเป็นดินทรายแต่เนื่องจากว่าดินทรายเรามีพอด8พอด9พอด10พอด10นี่จะดูแลเรื่องดินทรายไม่ให้ดินทรายปล่อยธาตุอาหารครับอันนี้เราก็ส่งเสริมให้ไปแล้วพอด8พอด9ก็เป็นในส่วนของดินเปรี้ยวดินเกี้ยวดินด่างอันนี้เราก็เติมให้แล้วในน้ำหมักมีปัญหาเราใส่ไปแล้วพอด3เป็นตัวควบคุมเชื้อโรคกับกลุ่มบาซิลัสทั้ง3ตัวอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าบาซิลัสซีเรียสบาซิลัสอะโพลิซิสและก็บาซิลัสไอ ทับซิลีตรงนี้มันก็จะดูแลเชื้อราเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียครับ พอด4ก็คือตระกูลแร่ครับมียิปซัมมีฮิวมัสครับพอด5ก็อัดไปให้แล้ว ที่ เขาเรียกว่าถ้าพอด5นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรยาฆ่าหญ้าขนานแท้ของกรมพัฒนาที่ดินก็ว่าได้ถ้าหมักดีๆนะฉีดหญ้าหญ้าตายหมดอันนี้เราก็ใส่ไว้ให้แล้ว พอด6พอด7อันนี้เราก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพอด7ก็ดูแลเรื่องพวกไข่นอนไข่แมลงพวกนี้เราก็ใส่ให้แล้วว่าเป็นตัวควบคุมเรื่องยาหมัก สมุนไพรครับอันนี้8 9 10ก็ใส่ให้แล้ว11 12 13อันนี้ก็ใส่ให้หมดแล้วก็ว่าพวกไมโครไลซ่าก็ดี กลุ่มโปรโตซัวก็ดี กลุ่มดึงแร่ธาตุจากดินเหนียวก็ดีเราก็ใส่ให้หมดแล้วกับสารปรับปรุงแล้วก็พด14ตัวสำคัญครับพด14นี่ค่อนข้างจะหนักหน่อยเพราะว่าดินทรายเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราก็ค่อนข้างจะเยอะครับส่วนพด15จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าอาจารย์ใช้จุลินทรีย์3น้ำเลยก็คือน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยเอามาใส่ในน้ำหมักแล้วก็เอามาใส่ในอินทรีย์วัตถุที่จะปรุงดินให้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอยู่เป็นช่วงๆวันนี้วันที่26ธันวา เป็นวันที่ปลูกเสร็จระหว่างระบบน้ำ วันนี้อาจารย์ก็เลยเข้ามาอัปเดตให้เลยว่าเราเริ่มวันนี้ ก็จะมีการเก็บผลผลิตน่าจะเป็นเดือนกรกฎาต่อสิงหาถ้าเลทต่อสิงหาได้นี่อันนี้ผมฟันธงให้เลยว่าถึงเป้าแน่นอนอันนี้เป็นปีที่หนึ่งที่ทำระบบแต่ถามว่าทำไมถึงทำถึงเนื่องจากโครงสร้างดินต่างๆทางคุณพัชรีเจ้าของสวนเขาเป็นคนที่จัดระบบแบบแทบจะ 100% เลยผมบอกตรงว่าไม่ใช่ร้อยธรรมดาเกินร้อยแปลงนี้ถือว่าเกินร้อยเพราะว่า เจ้าของสวนเขาก็อยากว่าทำแล้วมันได้จริงไหม ก็ทำการพิสูจน์และเรียนรู้ไปด้วยกัน ที่อาจารย์บอกว่าใช้มันท่อนที่หนึ่งเนี่ยน้ำหนักมันจะมาเร็วมันออกรากแล้วมันจะสามารถทำหัวได้เลย เขาก็บริหารจัดการให้เลยว่าเอาโอเคเขาจัดการให้อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับบอกเกษตรกรทุกท่านก่อนว่าเป็นแปลงของคุณพัชรีทำการทดลองอยู่ที่บ้านเหลืองหินตำบลโนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา ก็ ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอบัวลายเนี่ยก็จะมีของดีบัวลายถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ 13-15 กุมภา ก็วันนั้นอาจารย์ก็จะเข้าบรรยายงานที่งานของดีบัวลายด้วยส่วนเกษตรกรท่านใดอยากจะมาเที่ยวของดีบัวลาย ก็มาแล้วก็สามารถเข้ามาชมแปลงนี้ได้ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าถึงวันนั้นก็มันตรงนี้ก็น่าจะเริ่มแตกใบแล้วก็เริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันได้เลยถ้าท่านสนใจที่จะทำระบบน้ำหยดคือมันน้ำหยดมันจะดีอย่างหนึ่งคือ เขาสามารถกำหนดอายุในการขายได้ถ้าเกษตรกรพอทำได้ไร่ 2-3 ไร่นี่ผมบอกว่าทำมันน้ำหยดแค่2ไร่ มีผลผลิตมากกว่า10ไร่ เพราะเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยปลูกมันอยู่ประมาณ 3-4 ตันต่อไร่ ถ้าตรงนี้ทำอยู่ประมาณ30 ตันได้ มันเท่ากับคนที่ทำ10 ไร่ แต่ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวน้อยกว่าเราสามารถใช้พื้นที่ทำอย่างอื่นได้ ก็ที่นี่บอกว่าถ้าเก็บมันเสร็จเขาก็จะใช้พื้นที่ทำอย่างอื่นเดี๋ยวก็ดูว่าจะปลูกอะไรเพิ่มเติมหรือถ้ายืดไปได้ถึงสิงหากันยาได้ยิ่งจะดีก็จะตอบสนองให้ดีขึ้น ครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตด้วยกันในส่วนของกระบวนการต่างๆในวันอนาคตวันนี้ก็ พี่น้อง FC ของบ่าวยุทธพาจ้วดก็ ติดตามแล้วก็มีปัญหาสงสัยเรื่องต่างๆ ก็สอบถามไปที่บ่าวยุทธพาจ้วดได้เลย ว่าแปลงอยู่ตรงไหนจะเข้ามาดูงานยังไงก็ติดต่อพื้นที่ขอลงพื้นที่มาดูได้ยังไง ก็ติดต่อที่บ่าวยุทธพาจ้วดได้เลย หรือจะโทรหาอาจารย์ก็ได้ครับ อันนี้ก็ 0839382074 ก็เดี๋ยวจะปักหมุดแล้วก็ให้เข้ามาดูได้เลยครับ มาชมดูที่ว่าเป็นยังไงแปลงนี้ครับมันนี้พันเกษตรศาสตร์ 72 ก็เข้ามาชมกันได้ครับ ก็เวลา7 เดือน ผมให้เวลา 7 เดือน ว่าเง่าละ10 กิโลถึงแน่นอนรับประกันได้โอเคนะครับ สวัสดีครับ เจ้าของสวนครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
พัชรีปวรภาค่ะ
พิกัดอยู่ที่ไหนเนาะ
บ้านเหลิงหินค่ะ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลโนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้ก็ทำมันน้ำหยดเนาะทำยังไงถึงอยากทำมันน้ำหยด
ติดตามดู YouTube อะค่ะ เห็นผลผลิตได้ก็เลยอยากลอง
อยากลองแล้วไปเห็นว่าอาจารย์เอามันไปให้ดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตกเง่าแล้วเท่าไหร่20 กว่าโล
20กว่าโล
มัน 8 เดือน 7 เดือนเนาะแล้วก็ได้ไปดูงานที่ไหนที่ปากช่อง
ปากช่อง
งานอะไรนะงานดินโลก
ดินโลก
กับ อันนี้ก็อาจารย์ก็เข้ามาดูแลเรื่องการระบบต่างๆ ให้เนาะว่าใช้สารปรับปรุงดินก็คือไร่หนึ่งก็คือให้ใส่ประมาณ1 ตันเนาะ ครับเสร็จแล้วก็ ระยะปลูกก็คือเมตร 30แล้วก็ระยะแถวก็คือ70อันนี้ก็พื้นที่เท่าไหร่นะ
2 ไร่
2 ไร่2 ไร่เนาะ2 ไร่พอดีเนาะก็ตกอยู่ 3,000 กว่าเนาะไร่ละ 1,800 3,600ครับก็มั่นใจไหมมั่นใจไหมถามหน่อยมั่นใจไหม
มั่นใจ <laughs> อยากลอง
เอาลองครั้งแรกครั้งแรกมันไม่ลองไม่รู้ครับอันนี้สำหรับ
ครั้งแรก
YouTube ของบ่าวยุทธพาจ้วดเนาะก็ คอยมาติดตามอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์จะมาอัปเดตให้กับพิกัดที่ไหนนะพิกัด
บ้านเหลิงหินค่ะ
บ้านเหลืองหินตำบลโนนจาน
ตำบลจาน
อำเภ
อำเภอบัวลาย
อบัวลายจังหวัดนครราชสีมา มีเบอร์โทรไหมครับมีเบอร์โทรไหม
065
065
082
082
9128
9128ถามหาคุณพัชรีเนาะคุณพัชรีปวรภาหรือคุณอ้อยเนาะ ก็มาสอบถามได้นะพิกัดก็ให้ไปแล้วครับเดี๋ยวก็จะส่งตำแหน่งให้เผื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอำเภอบัวใหญ่อำเภอบัวลายอำเภอแก้งสนามนางบ้านเหลื่อมแล้วก็เขตชัยภูมิเมืองพลหนองสองห้องแถวนี้ ว่าอาจารย์ทำแปลงทดลองกับทางคุณพัชรีที่นี่เป็นยังไงอันนี้น่าจะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนไหนคุณพัชรี
ประมาณ ปลายกรกฎาต่อสิงหา
กรกฎาต่อสิงหาเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเร่งฝน ก็อาจารย์ก็คำนวณให้แล้ว
ดูที่ฝนนะคะ
ดูที่ฝนถ้าโอเคถ้าลงตัวยังไงก็อาจารย์ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆจนถึงวันเก็บผลผลิตก็จะได้เข้ามาด้วยกันครับก็จะเข้ามาเผื่อมีพี่น้องเกษตรกรต้องการลงทุนเรื่องน้ำหยด ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ2 ไร่ก็ใช้สายน้ำหยดอยู่2 ม้วนท่อ PVC อยู่40 เส้นนิ้วครึ่งเนาะปั๊ม1ตัวแผงโซล่า1แผงก็ลงทุนประมาณไม่ถึงหมื่นเนาะใกล้เคียงประมาณไม่ถึงหมื่นดีก็ บวกกับสารปรับปรุงดินอะไรต่างๆ ก็คาดว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าคาดว่าผลผลิตนะอาจารย์ย้ำเลยว่ายังไงยังไงอาจารย์จะดันให้30 ตันให้ได้ ในกระบวนการของอาจารย์ ก็คอยดูเดือนกรกฎาต่อสิงหานะโอเคเนาะก็